เปิดค่าตัวแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมก่อนชกบัวขาวในศึก เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่หลายคนรอคอยเลยก็ว่าได้สำหรับการชกของมวยของเพื่อนสนิทบัวขาวบัญชาเมฆพบกับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันแฟนมวยก็จับตามองว่าจะต่อยกันจริงจังหรือปาหี่ โดยบัวขาวบัญชาเมฆและแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมเปิดศึกดวลเดือดกันในวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ในพิกัด 68.5 กิโลกรัมในศึกกติกาการชกมือเปล่าไม่ใส่นวมต่อยทั้งหมด 5 ยกถ่ายทอดสดบัวขาวบัญชาเมฆชกแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมทางช่อง True Vision True Sport 3 668 และวันนี้เราจะพาไปเปิดค่าตัวแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมขึ้นต่อยบัวขาวบัญชาเมฆได้รับค่าตัวเท่าไหร่ โดยแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมบอกเองว่าหากชนะมีโบนัส 5 ล้านแต่ค่าตัวแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม 12 ล้านตั้งแต่ต่อยมวยไม่เคยคิดว่าค่าตัวจะมาถึงระดับแชมป์โลกเราชกกันจริงไม่ทำให้เสียชื่อมวยไทยแน่นอนสนุกแน่นอน เปิดค่าตัวแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมก่อนชกบัวขาวในศึก เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่หลายคนรอคอยเลยก็ว่าได้สำหรับการชกของมวยของเพื่อนสนิทบัวขาวบัญชาเมฆพบกับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันแฟนมวยก็จับตามองว่าจะต่อยกันจริงจังหรือปาหี่ โดยบัวขาวบัญชาเมฆและแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมเปิดศึกดวลเดือดกันในวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ในพิกัด 68.5 กิโลกรัมในศึกกติกาการชกมือเปล่าไม่ใส่นวมต่อยทั้งหมด 5 ยกถ่ายทอดสดบัวขาวบัญชาเมฆชกแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมทางช่อง True Vision True Sport 3 668 และวันนี้เราจะพาไปเปิดค่าตัวแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมขึ้นต่อยบัวขาวบัญชาเมฆได้รับค่าตัวเท่าไหร่ โดยแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมบอกเองว่าหากชนะมีโบนัส 5 ล้านแต่ค่าตัวแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม 12 ล้านตั้งแต่ต่อยมวยไม่เคยคิดว่าค่าตัวจะมาถึงระดับแชมป์โลกเราชกกันจริงไม่ทำให้เสียชื่อมวยไทยแน่นอนสนุกแน่นอน